รอเซอร์ไพรส์ทีเดียวฮะโอ้นู่น กระโดดตาตาเลยโอ้ดูดิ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 โอ้ยกระสูบกระสูบ แหมขออภัยนะเสียงดังหน่อยฮะโอ้ยกระสูบกระโดด นู่นโอ้ยขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกเร็ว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  โอ้ดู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  สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆพบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมากักร่างทอดแหด้วยกันนะครับ ก็หมายเป็นคลองธรรมชาติเล็กๆแบบนี้นะใครเป็นแฟนคลับ FC การหากินด้วย วิธีการแบบนี้เนี่ยก็วันนี้จัดให้ชมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันนะว่าคลองเล็กๆด้านหลังผมแบบเนี้ย จะมีปลาไหมจะชุมไหมแล้วก็จะหมานไม่หมานนะครับก็วันนี้เนี่ย มากับพานลุงโคนนะเจ้าเก่าเจ้าประจำของการกักล่างหวานแหของเรานะครับ เริ่มแรกก็คือการ ปิดล่างแบบนี้นะทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งด้านหลังเนี่ยปิดมาแล้วนะแล้วฝั่งนี้เนี่ย ก็กำลังจะปิดนะครับจะไล่ปลาด้านหัวคลองตรงเรือจอดนู้นนะครับไล่มาก่อนเนาะ ไล่ให้มันเข้ามาในล่างฝั่งนี้แล้วก็ ทำการ กดตีนนะครับเราก็จะเหลือแต่ ฝั่งล่างสองฝั่งนะฝั่งนี้กับ มาฝั่งนี้ปิดอยู่ปากคลองนะคลองใหญ่อยู่ด้านนู้นนะครับหนุนตรงนี้เป็นมือคลองนะ ก็กักยาวสักประมาณ30 เมตรได้ครับกับคลองเล็กๆแบบเนี้ย ลุงโคนเนี่ยก็ถือว่าระดับปรมาจารย์นะ ฉมังมากนะครับกับการ กักล่างทอดแหแบบนี้นะ <laughs> ผู้ช่วยเป็นลุงเหมนะวันนี้ ลุงโคนบอกว่าวันนี้ไม่แน่ใจนะว่า ปลาเนี่ยจะมีมากมีน้อยนะครับแต่ว่าลุงเขาก็ทำก่ำไว้เหมือนเดิมตอนนี้ก็จะเริ่มรื้อก่ำนะ คือก่ำเนี่ยเขาลงไว้แล้วก็เขาก็อ่อยเหยื่ออยู่เรื่อยๆนะอ่อย แทบทุกวันนะครับอ่อยให้ปลาจากคลองธรรมชาติคลองใหญ่นู้นนะมันเข้ามาในมือคลองนี้เนาะ แล้วพอจากนั้นเนี่ย เวลามาเช็คเนี่ยว่าปลาเริ่มเข้าเริ่มอะไรแล้วเนี่ยเขาก็จะมากักล่างไว้แบบนี้แล้วก็รื้อก่ำออกจากนั้นก็ทอดแหครับ วิธีการแบบเนี้ยทางอีสานเนี่ยก็อาจจะเรียกเป็น ลงดางทอดแหเนาะก็วิธีการเดียวกันครับทำเหมือนกัน แต่แค่เรียกคนละอย่างจังหวัดตราดเนี่ยจะเรียกวิธีการแบบนี้เนี่ยว่าการกักล่างแล้วก็ทอดแหนะครับ <laughs> เริ่มมีแล้วครับเริ่มเห็นปลากระสูบกระโดดชน ล่างแล้วนะ เดี๋ยวได้ดูกันครับผม หมานไม่หมานนี่ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ตามมาลุ้นด้วยกันครับกับการหาอยู่หากินแนววิถีพื้นบ้านเนาะ ขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับ
ไปที่มุมอ่ะ ไปที่หัวมันเลยแล้วเดี๋ยวยก
คนที่ไม่เคยดูหรือไม่เข้าใจเนาะการลงก่ำเนี่ย
หัวไทยขึ้นฝั่งนี้เอง
มันก็คือการเอาพวก กิ่งไม้นะฮะ กิ่งไม้กิ่งอะไรต่างๆเนี่ย ลงไปสร้างเป็นที่อยู่ปลาเนี่ยในน้ำครับก็เหมือนการทำปะการังเทียมประมาณนั้นนะฮะทำที่ให้ปลาอยู่พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะเอาอาหารมาหว่านเนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ว่าภาษาที่ คนหาปลาเขาใช้เนี่ยเขาเรียกลงก่ำครับคือการสร้างบ้านเทียมให้ปลาเนี่ยการยก เอาไม้เอาอะไรลงไปเนี่ยครับพวกปลาที่มันอาศัยอยู่ตามก่ำไม้เนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ แบบนี้นะจะได้ละเอียดละเอียดแล้วก็จะได้เข้าใจกันนะครับ อ๋อเริ่มแล้วนะ รื้อหมดเสร็จเรียบร้อยก็ นายพรานก็เตรียมกระชังเตรียมแหแล้วนะครับ ขึ้นลำแล้วนะ โอ้โหนี่ ได้ลุงคนไล่ปลาหมดแล้วลุงเหม
ได้ปลา
<laughs> ไล่ปลาเกลี้ยงแล้วเนี่ย
ขอบเลย
ขอบเลยถอดนี่เลย
<laughs>
ถอดไป
เดี๋ยวก็ว่าพึ่งพาแล้วนะ
เอา
นี่แบบนี้
ดูทีแรกใครจะหมานมากันเอาวัดกันไปเลย battle เอา ไปแล้วครับปุ้ม
อีทางนี้ถอดบนบกอีก
<laughs> ทอดยังไงเกาะบกอยู่เนี่ย โอ้ เกาะอยู่บนตลิ่งเนี่ย
เอาตรงนู้นก็
ดูลุงคนบ้างฮะ
เอาแหไปขอบตรงไหน หวยมันไม่ตรงตามแบบนั้นเลยอ่ะ
ดูนะ
บนนั้น
ไปครับนู่นคนละทีละ วันนี้มาดูคนแก่เล่นน้ำกันนะฮะตีกันสองคนอยู่ในหนองนะ <laughs> ต่างคนก็ต่างไล่ตีนของตัวเองนะครับ รอเซอร์ไพรส์ทีเดียวฮะโอ้นู่น กระโดดตาตาเลยโอ้ดูดิโอ้ยกระสูบกระสูบ แหมขออภัยนะเสียงดังหน่อยฮะโอ้ยกระสูบกระโดด นู่นโอ้ยขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกเร็ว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  โอ้ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวลงคลองหาย ยังอยู่ปะน่ะ
อ้าวลงน้ำไปหาย
ไปจริงเหรอโอ้ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ โอ้ ลุงแมวไงปลากระโดดลงคลองฝั่งนู้นมาแล้วน่ะ <laughs> ในแหมีบ้างไหม
ยังไม่ดู
ยัง แหม พานใหญ่ของเรา ไล่ไม่ทันปลากระสูบนะลงน้ำไปก่อน <laughs> อ่ะ ขึ้นแล้วครับดูนะ มีไม่มี มาลุ้นกันนะครับ ถีบตีนถีบเผาจะขาดนะลุงควรบอก
จงโอ้ฮ่าฮ่า
ใหญ่ปะ โอ้ยเบลเลอร์เลย โอ้ปลากระสง แม่ไม้นี้นี่ปลากระสงชุ่มมากๆครับดูตัวโอ้ เบลเลอร์เลยอ่ะ โอ้ย ลายพร้อยเลยครับ
ใครจะไปทำพันธุ์
<laughs> ทางบ้านเรานี่เขาก็ไม่ค่อยนิยมกินกันเท่าไหร่นะทุกคนนะ แต่ตัวใจมากเลยอะ มาแล้วไปดูกันดีกว่า โอ้โหดู แต่ผมเคยย่างไปให้ดูแล้วนะครับเคยเผาเกลือไปให้ดูแล้วเนาะ โอ้เนื้ออร่อยใช้ได้ครับ หมกเกลือย่างนะนี่ ตัวนี้นี่ น่าจะ เลยครึ่งกิโล 7-8 ขีดได้ครับ โอ้ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆยกไปที่ล้มๆหน่อย ลายมันสวยจริงๆฮะปลากระสงนี่ นี่อะครับ หมาแล้วนะตัวแรกของลุงโคนครับ ดูลุงหมีกันบ้างครับปากแรกเป็นยังไง <laughs> ขึ้นแล้วนะ โดนไหม ไม่มีเลยเหรอ มีเปล่า
นี่เนาะ
โอ้อะไรเป็นท่อนมาน่ะ
มีฟ้า
ไม่มีปลาย้ายหมายกันหน่อยนะครับหมายก็อยู่ใกล้ๆกันนะเนาะ หมายแรกปลาเข้าไม่ดีนะครับได้แต่ปลาเล็กๆเนาะก็เดี๋ยวมาดูหมายที่สองกันนะครับหมายนี้เป็น ร่องน้ำของร่องสวนปาล์มนะ ลุงโคนเขาก็ ทำกำอ่อยเหยื่อไว้เหมือนเดิมครับ เอามาดูนี้นะ ลุงเหมมีของดีให้ดูครับ มันเป็นร่องน้ำเนี่ย ดูมีปลาเข้าครับ เมื่อกี้กระโดดตุ้มใหญ่เลยอะอยู่ตรงไหน นี่ อู้ โอ้โหเบลเลอร์เลยครับนี่ฮะ ช่อนใหญ่ ตรงนี้ก็จะกัก ไว้เนี่ยสักประมาณ30 เมตรเหมือนกันครับเอาแคบๆให้พอได้หวานแหสองปากเนาะ เอารื้อเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะครับ ในพานขึ้นลำรออีกแล้ว ไป <laughs> ดูนี่ครับ ตอนทอดแหไล่ปลาให้เข้า ล่างลุงโคนโดนปลาดุกใจมาตัวหนึ่งนะครับนี่ แล้วของเดิมนี่ได้เป็นปลาบูเล็กตวงกับปลากระสง ใจมากครับตัวนี้ตัวหนึ่ง ก็ลุงโคน เขาให้นะ ไอ้ลูกปลาบูเนี่ยผมจะไปทำเหยื่อราชโดนะครับ ขังไว้ก่อนแล้วก็ ลุงใจดีฮะบอกว่า ปลากระสงเอาไปย่างเลยนะ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาทอดกับลุงเขานะครับก็ มาถ่าย ให้ดูเฉยๆนะก็ได้ปลาไปกินด้วยครับ <laughs> ดูครับลุงโอ้ย กำลังจะโยนขึ้นฝั่งนะลองเอา เรียบร้อยใช่ไหม
ไปเลย
ไปเลย ปลาช่อนนะ ดูนะครับจากปลาช่อนหลุดไปเมื่อกี้นี่โดนอะไรมาอีกครับลุงโคน มาแล้ว อู้
โอ้
โตโตอุปดุกโอ้โหดูเหลืองเลยนุ่น ลุงโคนบอก ล่อขาไปทิ้งนะโอ้ยหมานครับผม
ด้วยนะ
<laughs> ขึ้นมาแล้วครับ นี่ลุงโคนล่อตัวที่สองแล้วนะ แหมไซส์สวยมากครับนะเข้าเลยเหรอ โอ้ย นี่ เสียวเลยครับแบบนี้
เป็นรูเลย
โอ้
ไหนเอา ชามมาให้หน่อยดิ
แล้วมันไม่ได้เจ็บธรรมดานะมันปวดด้วยอ่ะ แบบนี้หวาดเสียวแทนเลยอะ แต่ก็ตัวใหญ่คุ้มอยู่นะนี่ กินให้หายเดือดนะทุกคน <laughs> แกงกะทิใช่ไหม แกงกะทินะ ปลาดุกนี่เด็ดมากครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูลุงโคนกันก่อนนะ ลุงโคนบอกว่าโดนอย่างนั้นนะปากเดิมฮะ เห็นว่ามีปลาดุกอีกตัว ก็เมื่อกี้โทษตัวเมื่อกี้ซะใหญ่โตนะไม่รู้ตัวนี้หรือเปล่าที่ตำขา ดูมาอีกตัวหนึ่งโอ้ยเหลืองเลยนุ่น เฮ้ย คนเดียว3ตัวเน้นๆนะปลาดุกวันนี้ แล้วสรุปตัวไหนมันโดนขาน่ะ
ตัวใหญ่นั่นแหละ
<laughs> ตัวใหญ่เหรอ
ดุเหลือเกิน
โอ้ย3ตัวเน้นๆครับปลาดุก แหมหมานอยู่คนเดียวนะวันนี้ปลาดุก ลุงเหมก็งมของตัวเองอยู่ตรงนู้น อันนั้นก็ไม่น้อยหน้านะโดนปลาช่อนใหญ่ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ แผลขึ้นนะ ยังมีติดมาอีกนะครับ <laughs> นี่ ปลาช่อนน่ะ จากที่กำคามือแล้วหลุดไปตัวแล้วนะ ก็ยังได้มาอีกตัวแล้วโอ้โหปากนี้นี่โดนหลายตัวเลยนะครับ ปลาดุก2ตัวเนาะปลาช่อนตวงหลุดแล้วก็ เอาแหขึ้นได้มาอีกตัวครับนี่แล้วก็ตัวนู้นปลาซ่านะปลาขี้ขมครับ ก็หาอยู่หากินแบบวิถีพื้นบ้านแบบนี้เนาะก็สนุกสนานนะครับการกักร่างหวานแหเนี่ยตอนนี้ก็จะกลับกันแล้วนะครับ พามาดูปลาของลุงเขากันนะสรุปนะครับ ลุงโคนวันนี้ได้ปลาดุกเนี่ยตัวสวยๆเลยนะครับ3ตัว แล้วก็ปลาอื่นๆเล็กๆเนี่ยปลาช่อนเนี่ยแกก็ให้ ลุงเหมไปหมดเลยนะครับแกเอาเฉพาะปลาดุก3ตัวเนาะ มาดูลุงเหมเอาปลาช่อนใหญ่ขึ้นจากแหตรงนี้นะ นี่ครับ แล้วก็เข้ามาอีกตัวด้วย เข้าแห2ตัวเลยนะ มีปูนาใหญ่ตัวหนึ่งด้วยครับนั่น ตัวนี้นี่ เกินครึ่งโลครับดูโอ้โห ลุงหมีหมานแต่ปลาช่อนนะ <laughs> ลุงโคนหมานปลาดุกเอ๊แบ่งกันดีเกิน ปลาช่อนลุงเหมโดน3ตัวนะครับ แล้วก็พวกปลาซ่าปลาฉลาดเนาะปลาเล็กๆอีก ก็ถือว่าได้กับข้าวอะครับนี่
เก็บไว้นี่ที่บาง
ส่วนผมก็นี่ครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาทอดนะแต่ได้เหยื่อชะโดตัวหนึ่งครับปลาบู แล้วก็ปลากระสงใหญ่ตัวหนึ่ง ก็ได้กับข้าวกลับบ้านเหมือนกันครับ
ถ่ายยังเนี่ย
ใช่แล้ว <laughs> ก็นี่นะคนบาดเจ็บนอนพักอยู่นี่นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะช่วยผมกดไลค์กดแชร์นะครับ
สู้สู้สู้
เป็นกำลังใจให้กันแล้วเดี๋ยวนายพรานไปรักษาตัวแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ